The Scary สนับสนุนโดย วรัตยาคลินิก ใครที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมบาง เส้นผมหลุดร่วงนะครับ สามารถปรึกษาได้ที่วรัตยาคลินิก เพราะว่าเขามีเครื่องโฟโตนาด้วย รวมไปถึงการยกกระชับใบหน้า หรือว่าปัญหาเรื่องสิว สามารถปรึกษาได้นะครับ ฟรีค่าปรึกษานะครับ แล้วก็ราคาเป็นกันเอง ใครสนใจนะครับ วรัตยาคลินิกอยู่ตรงรามอินทรา ยี่สิบ นะครับ สถานีรถไฟฟ้าไมยราบนะครับ สังเกตศูนย์นิสสันไว้อยู่ตรงชั้น สาม นะครับ หรือว่าจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก สอง สี่ สอง หก สี่ สี่ หรือว่าทาง Facebook นะครับ วรัตยาคลินิกครับ ไปฟังกันครับ นะครับวันนี้หนึ่งเรื่องครับป้าตุ้มครับ มากับเรื่องที่มีชื่อว่าโศกนาฏกรรมที่จำไม่ลืม เป็นเรื่องของป้าออน
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เชิญครับ เรื่องราวเป็นยังไงครับ
อ่ะป้าตุ้มจะเข้าเรื่องแล้วนะคะ
ได้ครับ
คือปูเนี่ยเขาได้ไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งคนไทยจะเรียกผู้ชายพวกนี้ว่าไอ้กอ ถ้าคนเคยไปทำงานต่างแดนจะรู้เลยคำว่าไอ้กอนี่หมายถึงอะไร
ไอ้กอ
อ่าหมายถึงอ่า
อืมอืมอืม
ที่ที่เขาสักเยอะๆอะค่ะสักเยอะๆ
โอเค อืมอืม
อ่า ใช่ คนไทยจะเรียกเขาว่าไอ้กอ ก็จะเป็นที่รู้กันว่าเป็นใคร
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วผู้ชายคนนี้เขาจะ อ่าทานโทษนะคะ <laughs> เขาจะโกนหัวหมดเลย
อืม
เขาจะโกนหัวหมดเลย
อืม
ซึ่งคนไทยจะเรียกผู้ชายคนนี้ว่า ตั้งชื่อว่าโป้งเหน่ง
อืม
จะเรียกผู้ชายคนนี้ว่าโป้งเหน่งป้าตุ้มก็เลยบอก เออ ก็จำได้นะ ทำไมเหรอ ปูเนี่ย ได้ไปอยู่กับโป้งเหน่ง โป้งเหน่งเนี่ย ได้รับปูไปอยู่ที่บ้านนะคะ ให้ปูไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งโป้งเหน่งเขาซื้อไว้อยู่
ครับ
คราวนี้ ทุกคนก็เข้าใจว่าปูเนี่ยน่าจะมีความสุขแล้ว สบายแล้ว เพราะว่ามีผู้ชายรับไปอยู่บ้าน เพราะว่าแต่ละครั้งที่ปูมาหาออนเนี่ย หน้าตาปูจะมีความสุขมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
นะคะ พอหลังจากนั้น แล้วเวลาปูจะมาเที่ยวกับออนเนี่ย ก็โป้งเหน่งก็จะมาด้วย เขาก็จะหัวเราะต่อกระซิกันแบบเหมือนมีความสุขอะค่ะ
ครับ อืม
แล้วปูก็จะบอกว่าเขาดีนะ เขาส่งเงินกลับบ้านให้
ครับ
เขานู่นนี่นี่นั่นดีมาก ซึ่งทุกคนก็เฮ้ย ก็โอเคอะก็ก็ดีอะโชคดี
ครับ
โชคดีมาก พอหลังจากนั้นผ่านไป ได้ข่าวว่าปูเสียชีวิต
อืม
นะคะ ซึ่งโป้งเหน่งเนี่ยเขาก็มาแจ้งให้ทางทางอ่าเพื่อนเพื่อนปูที่ทำงานอยู่ในร้านในร้านสแน็คเนี่ย ทุกคนก็ตกใจว่าอ้าวปูเป็นไรทำไมอยู่ดีๆปูเสียชีวิต
อืม
ใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าปูทานยานอนหลับเกินขนาด
อุ๊ย
ซึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ซึ่งซึ่งในความรู้สึกของทุกคนว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าบางครั้งผู้หญิงที่ไปทำงานต่างแดนบางครั้งมันมีมันมีความเหงามันมีความคิดถึงบ้านมันมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ซึ่งซึ่งถามว่าออนเขาบอกว่าทุกคนตกใจหมดแต่ก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรก็คือคิดว่าปูคงจะทานยานอนหลับเยอะไปเพราะปกติเนี่ยปูเขาจะชอบประชดโป้งเหน่งโดยการชอบทานยานอนหลับ
อื
เยอะๆซึ่งซึ่งหลายครั้งอันนี้อันนี้เป็นโป้งเหน่งเล่าให้ฟังนะคะ
ม ครับ
หลายครั้งแต่แต่ก็ไม่เคยเสียชีวิตแต่ครั้งเนี้ยเสียชีวิตทุกคนแต่แล้วคราวนี้ออนเนี่ยเขาสนิทกับปูเขาก็เลยโทรไปหาแม่ออนที่บ้านที่กรุงเทพนะคะแต่แม่ปูไม่เชื่อแม่ปูบอกว่าเป็นไปได้ยังไงปูกลับมาเมืองไทยแล้วฉันยังเห็นเขามายืนอยู่หน้าบ้านเลย
อืม ครับ อืม
แต่เขาไม่เข้าบ้านหลังจากที่ปูตายไปแล้วเดือนกว่านะคะ
อืม ครับ
แม่ก็ยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมปูไม่เข้าบ้านแต่ที่แม่เล่าให้ฟังอะคือปูเหมือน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 คนเลยอะแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วไม่เข้า
เออ เออ
แต่แม่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะว่าปกติเหมือนเหมือนเหมือนลักษณะเขาปูเหมือนเหมือนเหมือนคนปกติอะค่ะหนูนัทไม่ไม่ได้มีสภาพแบบเหมือนเหมือนคนเศร้าคนอะไรไม่ไม่ได้มีสภาพอย่างนั้นที่ที่แม่เล่าให้ฟังนะคะ
อืมๆ ครับ
เสียงอะไรนัทได้ยินไหม
ได้ยิน อ้าว นึกว่าของตก
อืมอุ้ย
อุ๊ย
ไม่ไม่มีอะไรตกนะ
เมื่อกี้ได้ยิน ผมได้ยิน ผม
ใช่
เข้าใจว่ามี ป้า ป้าตุ่มอยู่กับใครหรือเปล่าครับ?
ป้าตุ้มอยู่คนเดียวค่ะอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่งห้องทำงานของคุณลุง
ป้า โอเค แต่ไม่มีอะไรตก
อืมป้าตุ้มก็มองอยู่
อา โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ป้าตุ้มไม่เป็นไรนะครับ อ้าว ตั้งสติใหม่
โอเค
ต่อ เป็นยังไงครับ ป้าตุ้มครับ?
คราวนี้ซึ่งซึ่งอ่อนเขาก็อืมแปลกใจใช่ไหมคะว่าเอ้ามันเป็นไปได้ยังไงแต่คนนี้โป้งเหน่งเนี่ยเขาก็เลยมาที่ร้านบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเขาจะเป็นคนทำศพให้ปูเอง
อืม
แล้วจะเอาเถ้ากระดูกเนี่ยของปูเนี่ยกลับไปที่เมืองไทย
ครับ
เพราะว่าโป้งเหน่งเขาเคยไปบ้านปูที่เมืองไทยแต่เขาไม่ได้พาปูไปนะคะเขาไปเอง
อืม
เขาก็เอาเงินไปให้เอาอะไรไปให้แล้วก็บอกว่าปูเนี่ยสบายดีทุกอย่าง
ครับ
ค่ะแต่ทางบ้านปูเนี่ยเขาก็รับรู้ว่าปูมาทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาแบบไหนอะไรยังไงซึ่งซึ่งทางบ้านเขาก็ไม่ติดใจนะคะ
อืม อืม
เพื่อนๆทุกคนก็อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นก็คือคือวางใจว่าอ่ะโป้งเหน่งรับปากแล้วนะว่าจะพาปูกลับบ้าน
ครับ
ซึ่งทุกคนก็ก็น้องนัทหนูนัทก็เข้าใจใช่ไหมลูกว่า คนที่อยู่ตรงนู้นนะมันจะทำอะไรมากไม่ได้
อืม คนอยู่ต่างแดนอะถ้าเสียแล้วเนี่ยมันจะเอากลับ
อ่า ใช่
อ ประเทศไทยยากมาก
ใช่แล้วเพื่อนที่อยู่เพื่อนแล้วเพื่อนที่อยู่ก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปเดินเรื่องให้ได้เพราะว่าเราไปแบบเนาะ
ค่าใช้จ่ายเยอะ ถ้า ถ้าพูด
เออ
พูดตรง ๆ ก็คือไปแบบผิดกฎหมายแหละ
ใช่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 ลักษณะนั้นแล้วซึ่งทุกคนก็ยังไม่ไม่อยากโดนส่งกลับบ้าน
อื ม ๆ ๆ ครับ
ก็เลยก็ต้องทำอะไรแบบเงียบๆก็แต่ทุกคนก็รวบรวมเงินเพื่อที่จะฝากให้โป้งเหน่งเนี่ยเอาไปให้แม่ปู
อืม
ทำบุญ
อืม
อ่าคราวนี้ทุกคนก็รอรอโป้งเหน่งว่าที่สัญญากันว่าอีกเดือนหนึ่งอ่ะจะพาปูกลับบ้านอยู่ดีๆหลังจากนั้นผ่านไปโป้งเหน่งเนี่ยกลับมาที่ร้านแต่มาในสภาพที่แบบเหมือนหน้าเหมือนโดนข่วนเหมือนเหมือนตัวมีแต่รอยแผลค่ะเหมือนตัวมีแต่รอยแผลมีอะไรซึ่งทุกคนก็สงสัยว่าอ้าวเธอเป็นอะไรเธอเธอทำไมเธอมีแต่รอยแผลมีอะไรเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันฝันฝันว่าปูเขามาหาฉันแล้วเขาโกรธแล้วเขาข่วนฉันนู่นแบบเหมือนทำร้ายฉันอะไรฉันแบบนี้ค่ะหนูนัท
อืม อืม ๆ
ซึ่งเอ้าเป็นไปได้ยังไงซึ่งซึ่งทุกคนก็บอกเอาเธอเธอก็เป็นผู้ชายที่ดีไม่ใช่เหรอปูเขาก็รักเธอไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเขาจะมาทำร้ายเธอ
ครับ
เรื่องอะไรใช่ไหมคะทุกคนก็สงสัย
เออ เออ
ก็เลยเอ๊ะมันยังไงก็แต่แต่ก็ก็ทำอะไรได้มากไม่ได้ก็ได้แค่สงสัยอ่าพอหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสักเกือบสองอาทิตย์นะคะเจ้าของร้านมาม่าสั่งก็มาบอกทุกคนว่าตอนเนี้ยโป้งเหน่งอยู่โรงพยาบาลนะ
ครับ เออ
สภาพคือโดนมัดมือมัดเท้าก็คือเหมือนหลอนหลอนว่ามีผู้หญิงมาทำร้ายมีปูมาทำร้ายมีอะไรมาทำร้ายเขาตลอดเวลา
ครับ
คราวนี้มาม่าก็ไปเยี่ยมมาม่าสั่งก็เอ่อเจ้าของร้านก็ไปเยี่ยม
อื ม ๆ
พอเยี่ยมเหตุเยี่ยมเสร็จเขาก็เลยเอาสภาพมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามันไม่ใช่โป้งเหน่งจะบอกตลอดเลยว่ามีผีปูเป็นผีมาหลอก
โอ้
อ่าผู้หญิงอีกสองคนมาหลอกแล้วคือสภาพแบบที่เจ้าของร้านบอกสภาพคือคือแบบเหมือนแผลมันโดนเกาลึกๆอะค่ะหนูนัดลูกโดนเกาลึกๆทั้งทั้งข้างล่างทั้งข้างบนทั้ง
อื ม อา
ตรงที่ของผู้ชายเนี่ยคือสภาพไม่คือเขาเกาเขาดึงเขาทึ้งไปหมดเลยอะที่เจ้าของร้านบอกอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นผ่านไปไม่นานมีตำรวจตำรวจมาที่ร้านเออขอโทษค่ะตำรวจไปที่โรงพยาบาล
ครับ
ไปหาโป้งเหน่งว่าโป้งเหน่งได้ฆาตกรรมผู้หญิงไทย
อุ๊ย
ซึ่งปูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดน แล้วเราก็เลยมารู้ความจริงว่า ยาที่ปูเอ่อที่โป้งเหน่งให้ปูกินไม่ใช่ยานอนหลับ เป็นยากล่อมประสาท เพื่อที่จะให้ปูรับแขก
โอ้โฮ
แล้วบ้านที่ปูไปอยู่ก็คือเป็นบ้านที่ปูต้องรับแขก
ครับ
แล้ว เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า ปู ต้องรับแขกแบบไหน
อืม
เพราะลักษณะอย่างนั้นที่ออนบอกว่า เราไม่เลือกสาเราไม่สามารถเลือกลูกค้าได้เลย
ครับ
ซึ่งทุกคนก็แปลกใจว่า แต่ทำไมเวลาปูมากับโป้งเหน่งปูดูมีความสุข มีไม่เหมือนคนไม่มีแบบโดนบังคับ โดนอะไรเลย ทุกคนก็เลยคิดว่า ปูอาจจะโดนกล่อมยามาก็ได้
อืม
แล้วก่อนหน้านั้นก็มีผู้หญิงคนนั้นโดนเหมือนกับปู
ครับ
ชื่อว่าแคท ก็เสียชีวิตในลักษณะเดียวกับปู แล้วอีกคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงเหมือนกัน แต่ ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วก็ออนก็บอกว่าจำชื่อไม่ได้
อืม
อ่า คราวนี้ ซึ่งทุกคนก็ช็อกเลยนะหนูนัทว่าเฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงกับเพื่อนของเรา
ครับ
ทำไมเพื่อนของเราต้องโดนแบบนี้ หลังจากนั้นตำรวจ อ่า เจ้าของร้านก็เลยได้ไปคุยกับตำรวจว่า ก็เหมือนเหมือนทางทางทางเพื่อนของปูอ่ะขอร้องให้เจ้าของร้านเนี่ยไปคุยกับตำรวจว่า ปูตายแบบไหน ปูเป็นยังไง อะไรยังไง
อืม อืม
คือสภาพของ เจ้าของร้านมาเล่าให้เพื่อนฟังว่า สภาพของปูที่เสียชีวิตคือ น้ำลายฟูมปาก
โอ๊ย
เหมือนลิ้นจุกปากอะน้ำลายฟูมปาก
อืม อืม
แล้วสภาพคือเหมือนโดน โดนแบบ หลายๆคนน่ะ นัดไม่ออกไหม
อืม ครับ
ผู้ชายหลายๆคนในสภาพอะที่ที่ที่เสียชีวิตเนี่ย เหมือนโดน เขาเรียกอะไรอะ อืมเหมือนโดน
เอ่อเอาพูดง่าย ๆ รุมข่มขืนแหละ
อ่า ใช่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 เออ
อืม ครับ
ได้หลายๆคนแล้ว มันหลายๆอย่างอะหลายๆอย่าง ซึ่งซึ่งออนเขาบอกว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเพื่อนเราเลยนะ
ครับ
ตุ้มมันสิ่งนี้มันไม่น่าเกิดกับเพื่อนเราเลย แล้ว เจ้าของร้านก็บอกว่าตอนที่ โป้งเหน่งเสียชีวิต ก็เหมือนกับว่าเขาอะ ผ้ามันจะมีผ้ารัดรัดอ่าเวลาคนโดนโดนขึงมันจะมีผ้ารัดใช่ไหมคะ อ่าผ้ารัดแขนกับกับขอบเตียงอะ
ครับ
โป้งเหน่งเนี่ยเขาเอามือกัด กัดกัดตรงแขนเขาอะ
อืม
เพื่อจะเอาผ้าออกอะ กัดแบบ เละเลยอะกัดแบบเละเลยอะ ก็คือคือถ้าพูดตรงๆก็คือศพไม่สวยอะนะศพไม่สวย
อือฮึ อืม
แล้วก่อนเขาเสียชีวิตน่ะเขาร้องตะโกนเลยว่า เขาขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษอย่างเดียว
ครับ
ขอโทษอย่างเดียว พูดแต่คำว่าขอโทษขอโทษ แล้วก่อนที่เขาจะเสีย ประมาณสามวันที่เขาตะโกนว่าขอโทษขอโทษขอโทษ อ่ะ สรุป ไอเนี้ยไอคนเนี้ยมันก็เสียชีวิตไป แต่มันยังมีมากกว่านั้นคือว่า เถ้ากระดูกของของของปูเนี่ย สรุปเขาไม่ได้เอาไปเมืองไทยเลยนะคะ
อืม
เขาเอาไปโยนทิ้ง
ครับ
ซึ่งทุกคนก็ไม่สามารถรู้เลยนะว่าเขาเอาไปโยนทิ้งที่ไหน หรือยังไง
โอ้โฮ อืม
จนสุดท้ายแล้วสุดท้ายท้ายสุด ทุกคนก็เลยตัดสินใจโทรไปหาแม่ของปู แล้วเล่าทุกอย่างให้แม่ของปูฟัง
ครับ
แม่ปูบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ปูมายืนหน้าบ้านทุกวันเลย ปูมายืนหน้าบ้านทุกวันเลยอาทิตย์หนึ่งเต็มๆที่ปูมายืนแล้วก็ยิ้ม เพราะเพราะแม่แม่ปูเขาจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไงคะ
อืม
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวที่ที่ที่เมืองไทย
ครับ
เขาบอกเป็นไปไม่ได้ปูมาหาทุกวันเลยมายืนยิ้มเสร็จแล้วก็เดินไปยืนยิ้มเสร็จแล้วก็เดินไปมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ลูกเขาเสียชีวิต แต่ทุกคนก็ยืนยันว่าปู เสียชีวิต
อืม
พอหลังจากนั้นซึ่งแม่เขารู้เรื่องว่า ปูเสียชีวิตใช่ไหมคะ เขาก็ ถ้าถ้าออนออนจำไม่ผิดออนบอกว่า แม่เขาน่ะขอให้ให้ทางทางทางออนเนี่ยส่งเสื้อผ้าปูกลับไปให้หน่อย คือตอนเนี้ยแม่เขาเชื่อแล้วว่า ว่าปูเสียชีวิต ให้ส่งเสื้อผ้าน่ะช่วยช่วยส่งเสื้อผ้าของปูไปให้หน่อยเขาจะไปทำบุญเขาจะไปบังสุกุลให้ลูกเขา ทางออนเนี่ยก็ส่งเสื้อผ้าไป ส่งเสื้อผ้าไปเสร็จปุ๊บ ทางก็ไม่ทราบว่าทางแม่เขาหรือหรือได้ทำบุญแบบไหนหรือยังไงก็ไม่ทราบ ออนก็ได้โทรกลับไปหาแม่ปูอีก
อืม
แม่บอกว่า เสื้อผ้าที่ปูเสื้อผ้าที่ออนส่งมาให้อ่ะ มันเผาไม่ไหม้นะ
ครับ
เขาก็บอกเป็นไปไม่ได้มันเสื้อผ้ามันจะเผาไม่ไหม้ได้ยังไงแม่เขาบอกก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เผาไม่ไหม้คำว่าเผาไม่ไหม้ของแม่เขาคือเหมือนมันเหลือครึ่งนึงอ่ะหนูนะมันเหลือครึ่งนึงอ่ะมันจะเหลือแบบแขนเสื้อ
อ
แขนเสื้อเนี่ยืที่มันไม่ไหม้อ่ะอ่าก็ก็ซึ่งแม่เขาก็ไม่ทราบว่าเขาจะทำยังไงเขาก็เลยสุดท้ายเขาก็เลยไปหาพระ
ม ครับ
พระพระให้พระแบบช่วยดูดวงให้ปูว่าอ่าเหมือนกับประมาณว่าลูกยังอยู่ไหมลูกไปเกิดหรือยังลูกอะไรไปหรือยังแบบเนี้ยซึ่งพระท่านก็บอกว่ามองไม่เห็นมองไม่เห็นปูเลยไม่เห็นอะไรเลยแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เหมือนเหมือนพระท่านบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ที่มาให้พระดูอ่ะคุณคุณหนูแหละนัดนึกออกไหมลูก
อืม ออา
เออ
ครับ
อ่าแต่พระเขาก็บอกว่าเขาเขาดูดวงดูดวงแต่เขาก็ดูให้นะแต่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นอะไรเลย
อืม
เขาไม่เห็นเห็นเห็นปูไม่เห็นอะไรเลยเหมือนแบบเหมือนเขาไม่มีตัวตนเลยอ่ะคือมองดูดวงแล้วแบบคนเราถ้าดูดวงจะแบบเออเฮ้ยตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ของปูนี่คือไม่เห็นอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
อืม
ค่ะซึ่งซึ่งแล้วป้าตุ้มก็ถามออนอ้าวแล้วหลังจากนั้นล่ะเป็นยังไงออนก็บอกหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อเลยนะ
ครับ
ไม่ได้ติดต่อเลยเพราะว่าเราเราก็ไม่กล้าติดต่อว่าไปถามเรื่องปูเขาเยอะว่าเป็นยังไงอะไรแบบไหนก็กลัวทางบ้านเขาจะเสียใจเพราะปูเขาก็เป็นเสาหลักของบ้านที่ออนพูดนะคะ
อืม อืม
ซึ่งเราก็นั่งคุยกันอืมไม่น่าเลยเนาะไม่น่าไม่น่ามีอะไรที่ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเราแบบนี้เลยมันมันมันอาจจะไม่มีผีมันอาจจะไม่มีอะไรนะคะนะแต่มันอาจจะเป็นลักษณะที่ป้าตุ้มมาเล่าให้ฟังเหมือนเหมือนน่าสงสารเนาะ
ครับ อืม
น่าสงสารแต่แต่ความที่เขาเป็นห่วงบ้านเขาก็ยังกลับไปบ้าน
ครับ
ในความคิดของป้าตุ้มนะคะ
ครับ
ปูก็ยังกลับไปบ้านยังกลับไปในสภาพที่สวยที่ดูดีเพื่อที่จะไม่ให้แม่เขาเป็นห่วงไม่ให้ทางครอบครัวเขาเป็นห่วง
อืม
ว่าสภาพเขาเขาดีอะที่ที่ที่ในความรู้สึกของป้าตุ้มนะ
อืม
เออในความรู้สึกของป้าตุ้มว่าอย่างน้อยเขาก็ยังให้ทางบ้านเขาเห็นในในภาพ
ครับ ครับ
ภาพรวมที่ดี
อืม อืม
ไม่ไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ก็ก็อยากให้
ครับ
ให้ทุกคน รู้ว่า อืม มัน มัน มันแย่นะ ถ้าไปแล้วเจอแบบเนี้ย มันแย่
อื ม ๆ
เนาะ เออ มันก็ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ นะ
ครับ
ประมาณนี้อืม
อะฮะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดถูกไหมครับป้าตุ้ม โศกนาฏกรรมที่จำไม่ลืม
ใช่ แต่ แต่เป็นเพื่อนเล่าให้ฟังนะคะเป็นเรื่องจากเพื่อนเล่าให้ฟัง
โอเค ได้ผมขออนุญาตสรุปอย่างงี้ได้ไหม ขออนุญาตสรุปอย่างงี้ ก็คือ อ่า พี่ที่อยู่ พี่ปูเนี่ยนะครับ ไปทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วก็ อ่า ถูก ผมใช้คำนี้ มัน เรา เราสามารถพูดได้นี่ถูกไหม?
ได้ค่ะ ได้ได้
เนาะ
ได้
คือไปไป
ได้
ไป ไปทำงานก็ด้วยความที่โอเคแหละ อยากจะไปหาเงินกลับมาบ้านนะครับ แล้วก็ไปเจอใน
ค่ะ
ไอ้ ไอ้กอเนี่ย ก็คือ Yakuza นี่แหละ
อือฮึ
แล้วก็ไปรักใคร่กัน แล้วสุดท้ายมารู้ก็คือ Yakuza คนเนี้ยเหมือนกับไปหลอกคนไทยอะ แล้วก็เหมือนกับมอมยานะ เอายาให้กิน แล้วก็เพื่อให้ที่ เพื่อที่จะให้ไปรับแขก ถูกไหม
ค่ะ
แล้วพี่ปูก็คือเหยื่อใน
ค่ะ
หนึ่งในนั้น ที่เป็นเหมือนกัน
ใช่ใช่
เข้าใจว่าไปเจอรักแท้ แต่ที่ไหนได้ไปโดนเขาหลอก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ หมอเนี่ยวินิจฉัยมาบอกว่าน่าจะกินยาเกินขนาด ยาเนี่ยน่าจะเป็นยาแบบกล่อมประสาทนะ ตามที่ป้าตุ้มเล่าให้ฟัง ก็คือเหมือนกับก็ให้กล่อมประสาท แล้วก็เพื่อที่จะได้รับแขก และเอาจริงๆ
อือฮึ
ล ที่นู่นเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง ป้าตุ้มเล่าให้ฟังว่า เขาเหมือนกับมา ขอโทษนะครับ รุมโทรมด้วย
อืม
สุดท้าย ตอนแรกผมเข้าใจว่า เอ่อ คนที่ชื่อโป๊งเหน่งเนี่ย ที่เป็น Yakuza เนี่ย คิดว่าจะดีนะ แต่สุดท้าย
ใช่ ใช่
ใช่ ๆ แต่สุดท้ายแล้ว มา มาบอกกับเพื่อนว่า เอ่อ มาบอกกับป้าออนว่า เอ่อ อย่างนี้ อย่างนี้นะ เดี๋ยวจะช่วยทำศพ แล้วก็เดี๋ยวจะเผา คือจริง ๆ แล้วถ้าใครไปเสียที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ ในการพาศพกลับมาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ส่วนใหญ่เขาจะเผาที่นั่นเลย
ใช่
แล้วก็เก็บอัฐิเนี่ยกลับมาประเทศไทย แต่เอาจริง ๆฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย
ใช่
พี่ปูยังไม่มีแม้กระทั่งอัฐิที่กลับมาบ้านเกิดของตัวเองเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ น่าสงสารมาก
แน่ ถูก แน่นอนคนเราเลือกเกิดไม่ได้แหละครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้หรอก บางบริบทหรือว่าบาง บาง บางครั้ง หลายคนอาจจะถามว่าทำไมต้องไปทำแบบนี้ด้วย แต่จริง ๆ บางทีมัน ณ จุด ๆ นั้นเราไม่รู้ว่าเขาเลือกไม่ได้จริง ๆทุกคนอยากมีตังค์มาจุนเจือครอบครัวหมดแหละครับ
ใช่ ค่ะ
ทุกโตะ ทุกคนอยากมีตังค์กลับมาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ หรือแม้กระทั่งเลี้ยงลูกที่อยู่ที่ประเทศไทยด้วยซ้ำไป
ใช่
แต่เส้นทางในการเดินของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ อือฮึ ใช่ค่ะลูก
เนาะ ใช่ ชีวิตมัน
อืม
มัน มัน มันไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกกุหลาบอะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปไหมที่นู่นน่ะ
อืม
ผม ผมฟังเรื่องนี้แล้วผมนึกถึงอะไรรู้เปล่าป้าตุ้ม คุณผู้ฟัง
จ๋าค่ะ
ผมนึกถึงเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์อะครับ เพลงโยโกฮาม่าอะครับ
อืม
คือมีแค่ตัวไปเนี่ย เพื่อที่ เพื่อที่จะไปหาเงินนะ แน่นอนแหละครับว่า ไม่มีใครอยากจะทำอาชีพนี้หรอกครับ แต่สุดท้ายกลับมาบ้าน มีแค่เถ้ากระดูกวิญญาณกลับมาเท่านั้นเอง นี่อย่างเรื่องเนี้ย พี่ปูเนี่ยกลับมาหาแม่ของตัวเอง ผมว่า อืม ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ที่นู่นน่ะ จิตลึก ๆ ของเขาอะ เขานึกถึงที่บ้านแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปูเขาจะพูดถึงแม่เขาตลอดเวลาว่าเขาเขารักแม่
อืม
เขา เขาไม่อยากให้แม่ขายก๋วยเตี๋ยวกลัวแม่เหนื่อย
ครับ อืม
ค่ะ อืม ก็
ใช่
อืม
ก็อย่างที่บอกแหละครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้แหละครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้
อืม
แต่ แต่เราเลือกที่จะทำความดีได้
<chuckles>
ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ เราเลือกที่จะทำความดีได้
ใช่
แต่ทีนี้เส้นทางในการเดินของแต่ละคนมันจะเป็นยังไงนั้น มันไม่ มันไม่มีใครสามารถรู้ได้
ใช่ค่ะใช่
นะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะป้าตุ้ม
เดี๋ยวนะคะ นัด ป้าตุ้มขอฝากอะไรนิดหนึ่งได้ไหมคะ
จ้ะ ยิยินดีเลยครับป้าตุ้มครับ เชิญครับ
คือป้าตุ้มอยากฝากบอกหนูๆเด็กๆที่ ที่ ที่คอมเมนต์น่ะนะคะลูก อ่า อย่า อย่าใช้คำว่าโง่กับการที่ว่าผู้หญิงไปทำงานแบบนี้ ป้าตุ้มอยากให้เปลี่ยนจากคำว่าโง่เป็นคำว่าสงสารดีกว่าไหมคะ
ครับ
มันจะทำให้ ให้ ให้ตัวหนูเนี่ยมีที่คอมเมนต์จะมีความสุขมากนะ
อืม
เออ นั่นแหละ ป้าตุ้มขอแค่นี้แหละค่ะลูก <chuckles>
ได้ครับ จริง ๆ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ คนเราไม่สามารถเลือกที่จะเกิดได้นะครับ แล้วก็ในการที่
จ้ะ
เราเข้าใจครับ ไม่มีใครที่อยากจะไปอยู่จุดนั้นแน่นอน แต่ว่า ณ บริบทเขา ณ ตอนนั้นเราไม่มีใครทราบ เราไม่ได้เป็นเขา แค่นั้นเอง
ได้ค่ะได้
เนาะ
ได้
ป้าตุ้มรักษาสุขภาพด้วยนะ
จ๋า โอ้ยฟิตค่ะ ตอนนี้ฟิต เพิ่งเล่นโยคะเสร็จก็มาคุยกับหนูนัทนี่แหละ <chuckles>
เยี่ยมผมขออนุญาตถามเสียมารยาทหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะได้
ป้าตุ้มตอนนี้อายุเท่าไรแล้ว ไม่รู้ถามได้หรือเปล่าขอโทษนะ
บอกไปสองรอบแล้วนะ
ผม ผมจำไม่ได้จริง
<laughs>
ๆ เท่า หกสิบ เท่าไรป้าตุ้ม
หกสิบสามค่ะ
หกสิบ โอ้โฮ ยัง เสียงยังเฟี้ยวอยู่เลยครับป้าตุ้มครับ
รักษาสุขภาพค่ะ
เยี่ยมเลยป้าตุ้ม รักษาสุขภาพเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ขาบ ขอบพระคุณมากที่โทรมาเล่าในรายการที่เอ็นดูพวกเรานะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับป้าตุ้มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ